เอาแม่มาด้วย ไม่ทิ้งให้เขาโดดเดี่ยวอยู่บ้านคนเดียว เราได้เปลี่ยนที่ขายไปเรื่อยๆ เหมือนได้มาเที่ยว คุณแม่เขาให้คำปรึกษาเราคอยปลอบใจเราเวลาเราท้อเวลาเราเหนื่อยเวลาขายไม่ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้มันต้องขายดี เราอย่าไปคิดมากเลย ขายตรงนี้ไม่ดีพรุ่งนี้ย้ายที่ใหม่ มันก็มีความสุขนะครับ เราได้อยู่กับคุณแม่ทุกวัน ได้แลกเปลี่ยนความคิดกัน ได้คุยกัน ได้ปรึกษากันนะครับ มันก็เป็นกำลังใจที่ทำให้ผมสู้ต่อไปครับ คุณพ่อผมกับคุณแม่ผมเขาแยกทางกันตั้งแต่ผมเด็กๆอะครับ ตอนเด็กผมจะอยู่กับคุณพ่อ แต่พอม.1 ผมมาอยู่กับคุณแม่ครับ คุณแม่เขาก็ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่เขาโดนโกงเยอะนะครับ หลักล้านอยู่ครับ แล้วพี่ชายผมก็ไปตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งลูคีเมียครับ ที่บ้านผมก็เลยค่อนข้างใช้เงินเยอะในการรักษาพี่ชาย ทุกอย่างมันก็แย่ครับ แถมเงินก็หมด ก็คือแม่ผมก็ร้องเพลงเพราะเขาก็เลยไปร้องเพลงตามร้านอาหาร ไปเรียนทำเหล้าปั่น แล้วผมเป็นคนไปขายหลังเลิกเรียน ตั้งแต่ผมอยู่ม.4 ครับ แล้วก็ขายจนถึงแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ยครับตีห้าก็ต้องตื่นไปโรงเรียนแล้ว เหมือนเราเห็นเรารู้สงสารพ่อแม่เราทำทุกอย่างเพื่อเรา เราก็ต้องคิดว่าเราช่วยอะไรเขาได้เราก็ช่วย คุณพ่อเขาทำงานในรูปแบบบริษัทมานานมากเขาเครียดมากเขากดดันมากกดดันจนแบบเขาเส้นเลือดตีบในสมองอัมพฤกษ์ไปเลยครับ ผมเรียนจบด้านดีไซน์มาครับพอผมได้ฝึกงานปุ๊บผมก็เห็นรุ่นพี่ที่ทำงานด้วยกันครับเขาโดนกดดันผมก็รู้สึกว่าไม่น่าจะใช่ทางแล้ว ตัวผมเองก็มีเงินเก็บอยู่นิดนึงซื้อมาประมาณ100,000ครับเป็นรถสภาพนี้เลยครับแค่เอาเบาะลงแล้วก็ทำข้างในประกอบเป็นโต๊ะผมก็ทำเองหมดนะครับในรถเพื่อได้ประหยัด เราก็คุยกันกับทางบ้านครับแม่ก็ทำน้ำสมุนไพรอร่อยอยู่แล้วนะครับเขาก็เลยว่างั้นทำน้ำไหมเราลองทำน้ำขายกันดูทำน้ำก่อนแต่พอเราต้มน้ำไปขาย2วันกลับมาน้ำเสียขายไม่หมดเนี่ยครับมันเก็บได้แป๊บเดียวงั้นเราทำอะไรที่มันสามารถเห็นเม็ดเงินมากกว่าขายน้ำไหมงั้นลองมาขายสเต็กไหมเพราะที่บ้านทำทานกันอยู่แล้วงั้นเราลองทำไหม แม่ผมเขาก็แนะนำว่าทำอาหารมันต้องมีป้ายมีรูปเอารูปให้ใหญ่ๆเน้นแบบลูกค้าเดินมาไกลๆแล้วเห็นเลยว่าเราขายอะไรเราขายสเต็กนะเรามีอะไรบ้างในเมนูหน้าตาอาหารเวลาลูกค้าเขารับไปเขาต้องรู้สึกโอเคแล้วอยากกินนะน่าทานนะรสชาติดีนะ handmade ทำใหม่จากบ้านมาเลยครับส่วนตัวซอสผมก็ทำเป็นสูตรของทางร้านมาเลยส่วนมันบดก็จะเป็นตัว signature อีกตัวหนึ่งที่อร่อยแน่นอน แม่คือไอดอลของผมเลยครับคุณแม่เขาให้คำปรึกษาเราคอยปลอบใจเราเวลาเราท้อเวลาเราเหนื่อยเวลาขายไม่ดีขายได้แบบ500เตรียมของมาแล้วขายไม่ได้ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแต่เขาก็จะมาปลอบเราเดี๋ยวพรุ่งนี้มันต้องขายดีเราอย่าไปคิดมากเลยขายตรงนี้ไม่ดีพรุ่งนี้ย้ายที่ใหม่คือคุณแม่เขาบอกว่าให้ขยันและอดทนนะครับมันก็มีความสุขนะครับเราได้อยู่กับคุณแม่ทุกวันได้แลกเปลี่ยนความคิดกันได้คุยกันได้ปรึกษากันนะครับมันก็เป็นกำลังใจที่ทำให้ผมสู้ต่อไปครับ ที่มาของชื่อร้านคือผมมีฝาแฝดผมอ่ะกับน้องผมเป็นฝาแฝดกันหน้าตาเหมือนกัน เราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่อนุบาลเลยมหาลัยก็เรียนที่เดียวกันคณะเดียวกันสาขาเดียวกัน เราก็เลยเป็นชื่อ Twin Steak ฝาแฝดผมอ่ะเขาไปเปิดหน้าร้านเป็นร้านขายสเต็กนี่แหละครับทุกอย่างสูตรเดียวกันเสิร์ฟแบบเดียวกัน ผมก็มีไปงานอีเวนต์ต่างจังหวัดลงเลบ้าง 808 บ้าง เดือนหนึ่งก็อาจจะมีสัก2งานถึง 3 งาน ประจำก็จะมีอยู่ที่ตึกจีพระราม 9 ตรงนี้ครับ คือจุดเริ่มต้นของสเต็กครับอ่ะไปขายงานคอนเสิร์ตบางงานแล้วโต๊ะมันเต็มไม่มีที่นั่งเขาอยากจะไปดูคอนเสิร์ตข้างหน้าแต่เขาต้องนั่งทานครับเราก็เลยเกิดไอเดียว่างั้นเราทำสเต็กครับไหมใส่เป็นถ้วยให้เขาถือไปทานได้เลย สเต็กผมเริ่มต้นอยู่ที่ 89 บาท ไปจนถึง 300 ครับ จะเริ่มจากสเต็กไก่ หมูเนื้อปกติ pork chop คุโรบุตะ ทีโบน เวลาขายหลักๆ ผมจะอยู่ที่บ่าย 3 จนถึงประมาณ 3 ทุ่มครับ ช่วง peak ๆเลยต่อวันอยู่ที่วันละ 30,000 ได้อยู่ครับ ภูมิใจมากนะครับที่เราก้าวมาถึงจุดนี้ได้ ผมทำมา 4-5 ปีแล้ว ผมก็ยังทำอยู่ ถึงระหว่างทางจะเจอปัญหาบ้าง แต่เราก็รู้สึกภูมิใจนะครับ แก้ไขปัญหาได้ พิสูจน์ตัวเองทำให้ครอบครัวเห็นว่าเราก็ทำได้นะ พ่อค้าแม่ค้าครับมันมีวันที่ขายดีขายไม่ดี แต่ผมอยากจะให้เชื่อว่าวันนี้ขายไม่ดีไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราขายดี ของเราอร่อยน่าทานน่าซื้อขยันเรียกลูกค้า ผมพยายามจะทำทุกเสิร์ฟก่อนถึงมือลูกค้าดูน่าทานที่สุด แล้วทานแล้วต้องอร่อย ผมว่าความขยันกับความอดทนเนี่ยครับมันจะพาเราไปสู่จุดหมายปลายทางได้